สสในพรรคเพื่อไทยพยายามจะอวย ว่าคนคนนี้เกิดมาอยู่ในครอบครัวนักการเมืองมาตั้งแต่เด็กจนโต แต่ไม่จำเป็นครับว่าคนที่เกิดมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยจะรู้เรื่องการเมือง ผมคิดว่า เขาเนี่ยไปลอกเลียนแบบคนที่วิเคราะห์ว่าทำไมในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงเข้าใจเรื่องการเมืองไทยอย่างดี ซึ่งคนละเรื่องกันเลย เด็กที่เกิดมามีพ่อเป็นนักการเมือง แต่ไม่ได้ใส่ใจปัญหาบ้านเมือง ใส่ใจที่จะแต่งตัวใส่ใจที่จะดูเรื่องแฟชั่นใส่ใจที่จะใช้เงิน ของครอบครัวเพราะเกิดมามันมีเงินแล้ว เกิดมามันไม่จำเป็นต้องแสวงหาและไม่ต้องเข้าใจปัญหาฉันสามารถจะใช้เงินซื้อได้ ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเข้าใจการเมือง ไม่เข้าใจไม่จำเป็นนะครับจะต้องเป็นผู้นำที่ดีแต่ที่คนเขาวิเคราะห์กันมาว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเป็นผู้นำและเข้าใจการเมืองผู้นำประเทศได้อย่างดีเนี่ย เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ได้เกิดมามีคนบอกว่าต้องเป็น พระมหากษัตริย์ แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ได้ใฝ่ฝันหรือไม่ได้ต้องการจะเป็นพระมหากษัตริย์ แต่เมื่อจำเป็นต้องเป็นพระมหากษัตริย์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เลยเข้าใจ และต้องใฝ่หา ศึกษาว่าสังคมไทยเป็นอย่างไร อ่อนน้อมถ่อมตนไปเรียนรู้จากประชาชน ให้ประชาชนมีส่วนร่วม จะเห็นไหมพระองค์ท่านไม่เคยที่จะต้องเอาอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ เรียนรู้จากสภาพสังคมเรียนรู้จากประชาชนและคนที่ ในประเทศมีผู้รู้ มีภูมิรู้ภูมิธรรมเยอะแยะ และในที่สุดเมื่อเข้าใจสังคมพระองค์ท่านเลยกลายเป็นผู้นำของสังคมได้อย่างดี ผมว่าต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมกำลังพูดถึงย้ายเอ่ยชื่อเลยสสผู้ใหญ่คนหนึ่งที่บอกว่า โอ้ย นายกคนนี้ มีภาวะผู้นำเป็นผู้นำทางการเมืองได้อย่างดีเพราะว่าเกิดมาในตระกูลตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยเป็น อยู่ในแวดวงการเมืองไม่จำเป็นครับผมไม่เชื่องั้น ผมคิดว่าการที่บิดประเด็นไปว่า นายกเจนวาย กำลังจะบอกว่าไอ้พวก gen baby boomer หรือ gen นู่น gen นี่หรืออายุต่างกันมึงไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้ผู้นำ Gen Y มันต้องเป็นอย่างนี้ จะเป็นผู้นำ gen อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่เข้าใจปัญหาบ้านเมือง คุณไม่สามารถคิดค้น หาวิธีการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง และไม่สามารถที่จะ คาดเดาได้ว่าต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้น จะเอาคนมามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาอย่างไร ผมว่า คุณจะเป็นผู้นำเจนอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่เรื่องแก้ตัวว่าเพราะฉันเจนวาย พวกคุณเลยไม่รู้จัก เพราะแล้วพวกคุณก็ไม่เคยเป็นผู้นำ คุณไม่เคยเป็นผู้นำมาก่อน